ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวไก่โคกนบกผ้าเลาะผ้าพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับผ้าพ่อแม่เอ๋ยไส้ยิ่งเลาะมาอีกแล้วครับมือนี้มายกสะดุ้งครับมากับเบาทีมครับมากับเบาเตือยายไผ่มานำกันครับมือนี้เอาสะดุ้งสามพื้นครับพี่น้องผม
ก้นมันผมจักสิได้บ่ได้
มือนี้สะดุ้งสามพื้นมือนี้จะเอาสะดุ้งห่างลงครับพี่น้อง สะดุ้งห่างลงมือนั้นเอาสะดุ้งที สะดุ้งห่างครับมือนั้นเอาสะดุ้งทีลงปลาหน่อยมูลครับบาดนี้มันอันกลัวสิเมื่อหอดปลาเนาเบิดพี่น้องผมมือนี้ก็เลยเอาสะดุ้งห่างลงกระจักสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อยพี่น้องทารุ่งเบิ่งครับบางเทื่อมันอาจสิบ่ค่อยได้ตัวน้อยหลายครับบางเทื่ออาจสิมีตั้งแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็สิร่นๆยังสิได้ตัวหนึงจังได๋จังทารุ่นทาติดตามน้ำเบาไก่ครับผมก็สิได้แถวนี้นะครับห้อมนี่ละห้อมนี่ ไปครับทาติดตามมั้งครับ
ไปไปน้ำกันพี่น้องบ๊ายบายมาเด้อ
มันอาจสิฮอดจ้ะ การเจาะ หน้านี้บ่เอาปลาหน่อย ค่อยๆยกค่อยๆไง
คิดพออยู่ใช่หรอ ถึงรุ่นเลย
นี่
ถึงถือฟ้าถึงตัก หักปีนลง โปเปโปเปเหรอ
มันอยู่ห้องกันบ่
แม่นบ่
อยู่หน้าพญวุฒิบ่ฮือ
ก็จำบ่ได้
หักดูโลกบ่เปลี่ยนบ่ สะดุ้งสะดุ้งแม่
อยู่ห้องไม่บูดนั่นช่วงนั้นถ่ายคลิปอยู่ยังว่าซอดเด็ดซอดเด็ดนั่น
สะดุ้งแม่เนี่ยอะไรเนี่ย เออสะดุ้ง สะดุ้งเงี้ยอยู่ในวงมีผมผมเกี่ยวผมเกี่ยวลง
จะเรียนอีหยังก่อนเนาะ
มายกยังเลย อ่า
โอ้ยบ่ไหวแล้วอะไรเรียกเกินกัน
อ่า
เขาเลิกหนึ่งเลิกลง
เราจะมาลุ้นกันใครจะได้แต้มเลย
เออขึ้นแล้วสิที่ไหน
เติมหนาวจะเด็กแต่มือ
ฮะ
หนาวจะเด็กแล้วมือ
ห้าแล้ว
มันเลิกบาง
เราจะแขนของโมง เดี๋ยวข้าวมันจะ
จัดออกพัน
อืม
งานนี้ไม่มีปลาน้อย ได้ผ่านมากเลยให้รถมือ เนี่ยไปไว้สิรถ สะดุ้งที่กันก็มีดอกขั้นยังได้ปลาหน่อยก็จังบามันไหม ยกไม่ยก
ได้แล้วหนึ่งตัวบ่
ได้ครับ
ไก่ฟอโลปติ โอ้ ไก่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  ไอ้อย่างไรอย่าง บูบอมบูบอมอยู่ยอยอ
เยอะ ไป ว่าอยู่หมุนออกตรงนี้
แค่หูบ่บาดนี่เจอสะดุ้งห่าง นี่ดอกมันทันไหนอันนี้คือดอก เย็น
เบิ่งผลงานนะจ้า
ไทยอุบลคือเงียบ
ไปยังเอ่ยตากล้อง
นี่ยังประมาณ
ไทยอุบลแบบเงียบเลยตอนนี้
ตากล้องบ่จดจ่อกับหน้าที่เลย
ว้าย
เฮ้ยตกใจเบิดหางเลย
มันเต้นตอนนั้นก็อยู่ แต่อยู่บางทีไปหากับผม
แปดกิโลเนี่ยห่างกันครับปาน
ออกอ่ะ
โดดีบดุล
แม่นครับสะดุ้งสองตัวเหรอ
ตายบาดนี้ละ
ปาดกูที่ใจแท้อันเนี้ยเลย
อือ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยตายโอ้ยตายบ่บาดนี่
ถือว่าน่ะ แต่ว่าข่อยบ้านได้ตายว่ะ คือเขาว่าเข้มบ่
เตอ
ได้ให้บ่บาดนี่
หายแท้แล้ว
ย่างมาทางพี่นะจ้าบ่เห็น
ไปย่างไปอันอันนั้นก็
ยังออกกระสอบอีกแง่ลงไปออกอีกแง่บ่เห็น
ใส่แน่ดุน หัวใหญ่ ย่างไปอีก
เออ
เดี๋ยวไทยเนี่ย้
โอ
ได้ให้บ่บาดนี่
โอ้โหน้อย
โอ้แตกสวดโอ้แตกสวดบาดนี่โอ้แตกสวด
โอ้ ย โอ้ขาดสะดุ้งเขาอีกแล้ว
เอ้า
ไทยอุบลกลับแล้ว
ให้อุบลมาใส่ดิ เอาหมันหมันได้แต่ข้าง
มือบาดปากเส้นละ
ยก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  โอ้ยโอ้ย
เอ้ยก็ออกโอ้
ดุนไง เกิดเนียง
แต่บ่ค่อยบ่เหมาะกับสะดุ้งใหญ่
ฮึบฮึบนี่
บาดนี้ละ
เฮ้ย
อ้าว
ลบกระดุนลบอะไรยกดู
โอ้ขาดสะดุ้งยับเลยวะ
ไว้มานี่
ก็อีสะดุ้งบักเทียมันมาหาหยังใส่สะดุ้งมัน
ยกแค่
ก่อนสิเฮียงสันดอก
ผมแรงบ่นี่ลันยกไปได้กันลัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยังหยุดโอ้
โอ้ย
ยแนวไหนดุนเนี่ยนี่
บักเข้มจังแหกแหกว่าถือแกมึง
โอ้ย หมกดุนเนี่ยอะไรก็จะเต้นออกจะดุน
อ้า
น้าว
ว อิ
เออ้
ว
เรียบเลย
<laughs> โอ้ไปหาเจ้าบ่เต้นเลยว่าบาดนี้
นี่
เออ
ย่อมสะดุ้งหน่อยเสย โอ้ยโอ้ยบักดุน
อ้าวอ้าว
โอ้ยปลากูบาดเลยก็ไม่ได้ปลา
โอ้ยก็มาคักเถอะนะ
เอ้ย
โอ้ยไปหัวแมงจำทุกก็จะพาสะดุ้งแล้วระบาดเนี่ย
แล้วแล้วอุ้ย
เดี๋ยวไปเอามาใส่ไอ้มันยังอันอยู่หรอก
อ๋อ
ไม่เฮ็ดสมเชื่อมาโดน เดี๋ยว
ว่ากูอยากหัวอยู่
ไล่ไล่ไล่จอมคนละไล่
ไอ้พ่อไง
ดุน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 เอาสะดุ้งมาดุนสะดุ้งสะดุ้ง นี่นี่ดุนดุนสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง นี่ ยกโซ่น้ำ
จับเหนียกมัน กูเคยจับแล้วมันกระลุดมือกูอยู่ได้อะ
คมเห็นดิ
ยกเลิกโพด
ส่วนนั้นน่ะ
นี่โซนนั่นน่ะ เออโอ้ยเขาเลยกว่าเก่าไปหวัน
ยกกันนะดุนเจ้า
ไหม
ฮึบฮึบฮึ
เอ้ย สองเอ้ยเอาแม่งาม
บ สาม
สาม
สี่
ไม่ได้กองอยู่เบิด
ปาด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  เอานี่มาจกใส่เอานี่มามึงนี่ กูละเอาขาด เอานี่ พุ่นพุ่น ปลาหมูนี่มาอยู่นี่เพิด
นี่ หนึ่งตัวผ่านไป
ปลายังหัวใหญ่
นี่สองตัวผ่านไป
อีกตัวหนึ่งขาดก็ขาดเพราะว่ารุดออก ถึงมาทันเตะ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 อยู่บนสวรรค์เป็นอย่างนี้เลย พูดปลาขาวเนี่ย
โดน
โอ้
โดนแล้ว
เอามันมันเพิ่นมา
โดนแล้ว
โอ้
นี่
ใช้โตมา
นี่เลยครับ บอกแล้วอย่าวิ่งให้ซันเห็น ซันยิงเลย
วันนี้มีอาวุธหลากหลายครับให้ท่านเลือก ขอสะดุ้งนะครับ นี่นะครับ นั่นเสร็จอีกแล้วหนึ่งเตี้ย
นี่
สงสัยต้องเปลี่ยนแล้วเว้ย
ดุนเนี่ยได้ปะ เอ้า อ้าวปลาลอยฟ้าเวิม
เอ็ดหนึ่ง
ยกคือรู้สะดุ้งใหญ่ใหญ่มันจังบ่อัน ฮะ มันลอยมาได้จังไดทั้งที เออไล่ไปเลย เดี๋ยวคืนนี้ไปเอาบอลมา
โอ
เฮ้
้
ย
ไง
เหยียบใหญ่ด้วยบ่
อืม
นี่สวยงามครับ
ไปดีฝ่า ไม่ตายแล้วไปดีฝ่า
โอ้นั่นน่ะลงนั่น เออ เดือดเป่ง
ฮะ ก็บ่ปานใดอะ
เอาอยู่แล้ว ก็เขาแยกไปใส่หัวใหญ่เฮ้ยก็เขาแยก
มันไปตายเลยตัวนี้มาจับ
บ่เห็นบ่อนดิ โอ้สองตัว โอ้ น่ากินเบิดปลาตัวบักใหญ่ขย้อนสะดุ้งมันยุกบ่ได้ เปลี่ยนแม่ดุน
ฮะ
เปลี่ยนแม่
จ้ะจ้ะ
สองเส้นอยู่หันมีอยู่มันว่าราชการมันเนี่ย มันหาได้ปลาอูกินจังหน่อย นี่แม่นบ่หัวใหญ่
ขาวอันบ่
เออ
นี่
นี่ประมาณนี้นะครับ ปลากระสูดสวยๆครับปลาสูดลอยฟ้าเบิ่มเอบ
ทำไมกิน
โอ้ยังสองสามตัว
ย่าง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 คุณน่ะ
เปลี่ยนสะดุ้งทีมาใส่มัน ฮึบ
น่ะโอ้ยหลายหลายหลายตาคุณน่ะ
ฮ ด มันก็นั่งลบออกมาแต่ผุนที่ล่ะ
ที่ไปกวนมัน
ยก เอ้าสองครับสองพุ่นน่ะพี่น้องผม สองตัวงามๆเลยครับ โอ้สองเด้งสองเด้ง เอาจากไปเอาลงเจ็ดอย่างอย่างคือคือประมาณจังขึ้น
มันเสียเถอะทำไม ที่มันอร่อยมันมออยู่มันอร่อย
มีแนวใส่ครับเอามาใส่ตั้งโขก สะดุ้งห่างครับ อุ้ย โอ้ยเดี๋ยว ห้า ปลารอดสะดุ้ง เก่งจริงๆ ปึ๊บเฮ็ดเอาคนละตัวได้ดุนแมันบ่
ตัวบักใหญ่เลย
คนละตัวคนละตัวพุ่นล่ะบักใหญ่เลย เบิ่งสิล่ะมันเหลือมาได้จังได
ไอ้ระวังเด้อ
จิกกี่ดีจิกกี่ดี นี่เตรียมยุกสะดุ้งลัด กี่ดี
ห้อยหลอด
จิกกี่ดี
เสร็จ
เบิ่งปลาลอยฟ้าครับพี่น้องผม
โอ้ย หยาบกูแห้ง
เต็มปาก
เสร็จประกงดองสักแงกแงก
เต็มปาก
เออเอาไปเพิ่นเบิ่งแน่น่ะ
นี่ปลาใหญ่จ้า ปลาสูตรใหญ่ โอ้ยเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวสูตรใหญ่
ยังบ่เกี่ยว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้า มันเป็นไปทางใด
ออกไปข้าง
โอ้ยโอ้ยกลัวสิยอมได้ อะไรอยู่ไม่มีแต่มันแลนซะก่อน แต่มันได้โคตรใส่ความคิดซะก่อน
ปลาสูตรจ้า
ครับผมพี่น้อง หลังจากที่เรายกสะดุ้งมาครับก็เบาทีมเบาเตือก็ได้ปลามาหลายอยู่ครับอันนี้อันนี้อันนี้อยู่ถุงหนึ่งอีกยามหนึ่งอีกกระสังหนึ่งครับตัวนี้สิเอาขึ้นเอาปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ขึ้นเผาครับพี่น้อง เสียบปลาคอเอาขึ้นมาเผากินครับ ข้าวก่อนครับกินข้าวเที่ยง พวกเราเกลือเป็นตอนซ่อนครับพี่น้องถุงบักใหญ่กองไฟ กองบักใหญ่ครับ เผาเกลือครับ
เขาป้าเขาเซ่
กินกับข้าวปลาพุ่นยายไผ่กำลังตำบักมะละกออยู่ครับ
ยำบักฮองก่อน ยำบักฮองก่อนจ้า
บ่าวทีมผงสะดุ้งโดนครับ
มาเที่ยงก็เฮ็ดหยังก็บ่รู้
สะดุ้งกระขาดครับพี่น้องปลาเห็ด
ตั้งโหงสะดุ้งยกมือบ๊ายบาย
ย่างเกลือครับ ใส่กองไฟเลยครับที่นี่ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว เอามาเผากินครับ นี่กองไฟกองใหญ่ๆเลยครับ จุไฟใส่ บอกไก่เป็นคนดัง พี่น้อง สุกแล้วครับ ปิ่นปลาคอของเฮา ปลาส่วน ปิ่นปลาคอ กับหมกปลาครับ หมกปลาใส่กระดาษใบตองบ่มีครับ ไปครับกินข้าวกันครับพี่น้องผม
แมงวันอีหยัง
ครับผมพี่น้องบาทนี่นี่ปลาคอใหญ่มาหอดแล้วครับบาทนี่ บีให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะพอดอุ้ยเนื้อแน่นๆครับ
แก้วพริก อ้าว
ปลา
อุ้ยมาสวยแท้
เนื้อแน่นๆพี่น้องผมนี่หมกปลาขาวครับ
ขาวจูนพูน
หมกปลาขาวสวยๆกับข้าวส้มตำครับ แก้วพี่น้องพุ่นนะอ่อนซ่อนแก้วเนี้ยพุ่นนะบุ้ยตำแก้ว
แก้วปลาแดกมากินเจ้
แก้วปลาแดกมากินซี่ครับพี่น้องปลาดที่สุด
แซ่บน้ำ
ตอนซ่อน
กันเด้อ
มาครับเสียบๆน้ำเบาไก่ครับ
อ่า
สะโดครับสะโดสะโด
รู้ครับ รู้ครับ
เดี๋ยวบ้านไหนไทยจะฝ่าดู
งานหาเอ่ย
นี่ข้างหันเขาลบมาเต็มเลยดิ อ่าสะโดครับยกโซ่นี่
รู้ครับ
นี่ เฮ็ดหน้าตามึงตึงเถอะวะ โอ้ยโอ้ยตกใส่เนาะโอ้ยยังจะฝ่าว่างเด้ นี่ อืมเอาสิเอาไป ไป ไปขี่กระสูบกันมาเต้นมาที่บางอย่าง ลง
ติดเขา
ยังอยู่นี่ มาในนี้หรอกปลาตัวนี้
มันอยู่อยู่
เซ็ตมัมเฮา
โอ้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 
เซ็ตดีๆบ่อ่าเซ็ตมัมเซ็ตมัมมัมเซ็ตเซ็ตมัมเซ็ตมัม
โอ้
เรียบร้อย
ออกซ้ำบ่โอ้
เข้า
ได้อยู่ตัวละ
สู้ในบัดนี้
เป็นดับนี่
เออ ไปทางไหน
โอ้เตอเป็นแต่ที่
แสดงตรงเข้าขึ้นชั้นฟ้าฝ่าบน
อือฮึ โอ้มันว่าพิงอยู่นี่ พิงอยู่น้ำเหล่งมันว่า
จักแผนการของผม นี่ มันมันครับ อีกหนึ่งแต้ม
เก็บไปเถอะ
เฮ้ยฮะ
อีแม่แห้ง
โอ้ยดาวซันโวครับดาวซันโว
ครับดาวซันโวครับ
คือมาเต้นออกดีแท้ว่าไหม
คือการจบครับ
โอ้
หัวไงหัวไง
ยบักเตอร์บักเตอร์ โอ้บักเตอร์บักเตอร์บักเตอร์เออเออเตอร์ยำยำเออยำเตอร์ยำ
เดี๋ยวครับ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้ละตัวมันโดดนี่ นี่ละ
เฮ้ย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 
เตะตกคุณได้ยังนี่
พี่เกม
คิดดีๆมัน
อุ้ย
อ่า เซ็ตโจร
เฮ็ดจังไดบ่มึงนี่หึ
อุ้ยยังบ่
กูสิเอาไปใส่หันกับไปหอดหันกับถือน้ำได้นี่ <laughs> ถือน้ำก็ดู ปลาอยู่ที่เย็น
ครับผมมาสรุปรายได้กันครับเบาไก่เบาเต๋อเบาทีมครับ ปลากะ ได้แน่อยู่ครับพี่น้องผม
บ่เข้าใจ
ไปยกแรกก็ได้ตัวนี้ก็ได้ครับกินข้าวเที่ยงแล้วก็หาอีกนี่คือว่ากินข้าวเที่ยงแล้วก็หาอีกรอบนึงนะครับก็ได้ ปลาซ่อนพุ่นพี่น้องผม ใส่ปิ่งๆตัวโตเลยครับ นี่ใส่ตัวใหญ่ๆเอ้าปลาหางกุ่นก็มี นี่ครับปลาสูตรก็ได้หลายอยู่ครับ ครับรอบแรกก็พอได้อยากได้กินครับพี่น้องผม พอได้อยากได้กินครับ นี่ ครับผมบ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เออไอไส้ยิ่งสุขุสุขคนครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณในไลน์ครับคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวเต๋อบ่าวทีมน้ำเด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ